หลวงปู่โง่นโสระโยได้เล่าว่าเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2520 เจ้าบุญชุ่มหรือครูบาบุญชุ่มซึ่งรู้จักกับหลวงปู่โง่นตั้งแต่ยังเป็นเด็กและเป็นเณรในตอนที่ครูบาบุญชุ่มยังเป็นสามเณรนั้นมีผู้คนนับถือมากมาย สามเณรบุญชุ่มอยากจะไปอยู่หิมาลัยประเทศคือเขตตอนเหนือของประเทศเนปาล หลวงปู่โง่นจึงได้พาไปพร้อมด้วยคณะผู้ติดตามและช่างภาพอีกหลายคน พาครูบาบุญชุ่มไปฝากไว้กับพระอมฤตเถระเจ้าคณะใหญ่ของประเทศเนปาล ในคราวนั้นเราไปกันหลายคนเพื่อนมัสการโบราณสถานที่นั้นและทั่วหิมาลัยประเทศเมื่อพากันชมสถานที่ที่พระผู้มีบุญมาเกิด ฉันได้ไปในที่แห่งหนึ่งเป็นกำแพงที่มีแผ่นหินอ่อนจารึกอักษรไว้แล้วข้างๆกำแพงก็มีท่อทองแดงยื่นออกมาท่อหนึ่ง สามเณรเจ้าบุญชุ่มได้ลองภูมิข้าพเจ้าว่า พ่อครับ หนังสือในแผ่นหินป้ายใหญ่ๆนี้ลองอ่านสิถ้าหลวงพ่ออ่านตัวหนังสือเหล่านี้ออกทุกถ้อยกระทงความแล้วจะมีน้ำไหลออกมาจากท่อทองแดงทันที หลวงปู่โง่นเล่าว่าเราก็อ่านดังๆให้ทุกคนได้ยิน หนังสือนั้นเขียนเป็นอักษรฮินดีและกูตาฟ มีประมาณ30แถว แล้วเราก็แปลให้ลูกศิษย์ฟัง ประเดี๋ยวนั้นเองแทนที่จะเป็นน้ำไหลออกมาแต่กลับเป็นพระสงฆ์แขกผิวดำรูปร่างใหญ่เดินออกมาจากป้ายหินอันนั้นซึ่งมีรั้วทองแดงสูง2 เมตรกั้นเอาไว้ท่านเดินยิ้มออกมาจับมือข้าพเจ้าแล้วกล่าวว่า จะมานิยังอาวุโส เราก็ตอบท่านว่าขมานิยังพันเต ซึ่งเป็นภาษาพระสงฆ์ท่านถามข่าวคราวกันตามธรรมเนียมถ้าจะให้แปลเป็นไทยตรงๆก็ว่า ท่านยังทนไหวหรือท่านยังไม่ตายหรือ จากนั้นก็ขอถ่ายรูปร่วมกันข้าพเจ้าคือหลวงปู่โง่นยืนกลางสามเณรบุญชุ่มยืนด้านซ้ายพระอาคันตุกะยืนขวา วันนั้นมือกล้องถ่ายหลายท่านด้วยกัน ถ่ายเสร็จแล้วก็จากกัน เรื่องที่น่าอัศจรรย์ก็คือในขณะที่ถ่ายภาพนั้นพระที่ทุกคนเห็นเป็นพระสงฆ์ชาวอินเดีย ที่มีผิวดำแต่รูปที่ถ่ายออกมาได้กลับกลายเป็นฤาษีโพกหัวตัวดำรูปร่างผอมกระหร่อง และเมื่อถ่ายภาพเสร็จท่านก็แสดงปาฏิหาริย์หายตัวไปเลยอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่โง่นเล่าว่าหลวงปู่โลกอุดรท่านเป็นพระอริยเจ้าระดับอภิสมานกายหรือกายทิพย์จะปลอมแปลงตัวให้เป็นอย่างไรก็ได้ จึงเชื่อว่าพระแขกที่ได้มาพบนั้นก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง